ไหนๆเราก็พูดถึงสัญลักษณ์ลิมิตแล้วก็นิยามกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกราฟอันนี้ครับ เป็นกราฟโอลิมปิกเนอร์เซอรี่นะครับ อนุบาลโอลิมปิกของเรา อ่ะมาดูกราฟนะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่าเขาให้หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ย เมื่อ x เข้าสู่ลบสองทางด้านซ้ายมือ เราก็มาดูด้านซ้ายของลบสองนะครับ อันนี้เป็นลบสองใช่ไหมอ่าเข้ามาทางด้านนี้ อ่าจะได้ค่า y หรือว่าค่าฟังก์ชันเป็นเท่าไหร่ ก็พอตมาที่แกน y ก็จะเห็นว่าค่าของฟังก์ชันมันจะเท่ากับหนึ่ง อันนี้ตอบหนึ่ง ข้อที่สอง ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เนี่ยเข้าสู่ค่าลบสองทางด้านขวานะครับ ก็คือมาทางนี้ปื๊ดมาเนี่ยได้เท่าไหร่ครับพอตมาที่แกน y ก็จะเห็นว่ามันเท่ากับหนึ่งเช่นเดียวกัน ข้อที่สาม ลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เนี่ยเมื่อ x เข้าสู่ลบสองอันนี้เขาไม่บอกว่าซ้ายหรือขวา เราได้พูดไปแล้วนะครับ ถ้าเขียนแบบนี้ นั่นหมายถึงมันเข้าใกล้ทางซ้ายและทางขวา และตามนิยามเขาบอกว่าลิมิตตัวนี้ในข้อที่สามเนี่ยมันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อ x มันเข้าสู่ค่าลบสองทางด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันเท่ากัน จากข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยเราก็หามาแล้วใช่ไหมครับ เข้าใกล้ทางด้านซ้ายแล้วก็เข้าใกล้ทางด้านขวาสองอันเราหามาแล้วเนี่ย x เข้าใกล้ลบสองทางด้านซ้ายเนี่ยมันได้เท่าไหร่เท่ากับหนึ่งใช่ไหมครับ x เข้าสู่ค่าลบสองทางด้านขวาเนี่ยมันก็เท่ากับหนึ่งซ้ายกับขวาเท่ากันเนี่ยแสดงว่าข้อนี้หาลิมิตได้ แล้วมันเท่ากับเท่าไหร่ที่มันเท่ากันมันเท่ากับหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นลิมิตข้อนี้ตอบหนึ่งมาดูข้อที่สี่นะครับค่อยหาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าสู่ค่าลบหนึ่งทางด้านซ้ายดูจากกราฟนะครับซ้ายมาจากไหนมาจากทางนี้ใช่ไหมปื๊ดมาเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งนะครับอ่าจะได้ค่าของฟังก์ชันหรือว่าค่า y เป็นเท่าไหร่ดูสิจะเห็นว่ามันเท่ากับสามอันนี้เป็นสามแล้วข้อที่ห้าเขาให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าสู่ค่าหนึ่งเนี่ยทางด้านไหนครับด้านขวามือใช่ไหมอ่าดูจากกราฟนะครับด้านขวามาจากทางไหนทางนี้ปื๊ดมาได้ค่าของฟังก์ชันหรือค่า y เป็นเท่าไหร่ดูสิจะเห็นว่าเท่ากับสองใช่ไหมครับอันนี้เป็นสองข้อที่หกเขาให้หาค่าลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าสู่ค่าหนึ่งอันนี้เขียนแบบนี้หมายถึงลิมิตมันเข้าใกล้ค่าหนึ่งนะครับ x เข้าใกล้ค่าหนึ่งทั้งสองด้านคือด้านซ้ายกับด้านขวาใช่ไหมครับและตามนิยามเขาบอกว่าลิมิตตัวเนี้ยข้อที่หกเนี่ยมันจะหาค่าได้ก็ต่อเมื่อลิมิตของ x เนี่ยเข้าใกล้ทางด้านซ้ายกับด้านขวามันเท่ากันเนี่ยเราก็หามาแล้วใช่ไหมครับในข้อที่สี่กับข้อที่ห้าเราเห็นว่า x เข้าใกล้ค่าหนึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยมันเท่ากับสาม x เข้าใกล้ค่าหนึ่งทางด้านขวาเนี่ยมันเท่ากับสอง ซ้ายกับขวาเป็นไงครับมันเท่ากันหรือเปล่า มันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นข้อที่หกเนี่ยหาค่าลิมิตได้ไหมอันนี้ต้องตอบว่าหาค่าลิมิตไม่ได้นะครับเพราะว่าซ้ายกับขวาไม่เท่ากัน เออ อย่างข้อที่สามเนี่ยมันหาได้เพราะว่าซ้ายกับขวามันเท่ากันและมันมีค่าเท่ากับหนึ่งไอ้ข้อนี้มันมีสองค่าคือสองอันนึงแล้วก็สามอันนึง ไม่รู้จะตอบอะไรค่าลิมิตต้องตอบได้เพียงค่าเดียวนะครับ จะตอบจะตอบเป็นสองกับสามแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มาดูข้อที่เจ็ดนะครับ ให้หาลิมิตของฟังก์ชัน f(x) เมื่อ x เข้าสู่ค่าคงที่สาม สามอยู่ตรงไหนตรงนี้ อ่าก็ต้องหาทางด้านไหนบ้างต้องหาทางด้านซ้ายและด้านขวาตามนิยามใช่ไหม อ่าด้านซ้ายเนี่ยได้เท่ากับสอง ด้านขวาล่ะ ก็ได้เท่ากับสองเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นลิมิตในข้อที่เจ็ดนี้ก็ตอบ สองใช่ไหมครับ